สูตรผมนี่อาจจะบ่คือไผพี่น้อง แต่สูตรไผก็อาจจะบ่คือผมคือกัน โอ้ อ่อนซ้อนปลาไหล โอ้ตัวปลาไหลไปพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนครับ ปานงูเหลือม โอ้โห ใส่น้ำบานเนี่ย มักต้มให้ใส่หลายเออมักไอ้สดให้ใส่หลายคล้ายๆต้ม มักจำให้ใส่น้อย มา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 พี่น้องทีเด็ดทีเด็ดครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆครับคั่วปลาไหล เออ ปลาไหลไง คั่วปลาไหลครับ มีคั่วปลาไหลครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาไหลยามนี้เจียวกระเทียมจักหน่อยครับ เจียวกระเทียมหอมๆให้มันมันจักหน่อย เพราะปลาไหลหน้าฝนบ่ค่อยมัน นะครับเมื่อเจียวกระเทียมหอมๆให้มันเนี่ย แห้งๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาเข้าสู่ครัวธรรมดานะครับนี่ครับปลาไหลที่เขาได้มานะครับเจียวก้อนก็ได้มาแบบแต่ปวดหลายๆมือรวมกันมาพี่น้อง นี่จะตัวใหญ่ๆเอา เนี่ยพี่น้องปลาไหลโอ้ยตัวใหญ่ๆพี่น้อง เมื่อเมื่อสามตัวเมื่อไหร่พี่น้องครัวสามตัวนี่พอเลย นะครับกินอยู่กับเฮียนกับซานนี่แหละพี่น้องมื้อนี้บ่มีทีมงานครับ เลยขัวซับนี่นะครับ ครับนี่ก็ลงลงมือเลยพี่น้อง เอา ผงนัว น้ำปลาตาน้อไหม ปลาแดก เมนูผมเฮ็ดนี่ส่วนมากผมเฮ็ดเน้นปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาเนี่ยบ่ปานใด เกลือนี่ใส่แล้วตั้งแต่ตอนตำมาพริกมันพี่น้อง เหลือแต่ผักบ่ได้อยู่ผักอิหยังก็ได้ เดี๋ยวสิข้างหมอไว้ยังจะไปหาผักกับ ผักอีตูไทยก็อยู่ใส่บุ หาบ่เห็นอยู่ เสร็จแล้วฟ้าหมอไหม ปีด้วยเลยบัดเดี๋ยวไปหาผักจะมาก่อน สูตรผมนี่อาจจะบ่คือไผพี่น้อง แต่สูตรไผก็อาจจะบ่คือผมคือกัน โอ้ โดนซ่อนปลาไหล ปีนี้บ่ได้เอาอีจูออกไปร้องยังเกลืออยู่ตุ่มปลาไหลเจ้าของ อันนี้มีแต่เบ็ดอย่างเดียวพี่น้องผลงานของเบ็ดครับ อีจุ่มไออีจูเนี่ยบ่ได้พออยู่แต่แปลกใจอยู่อย่างนึงพี่น้องตอนนี้ อีจูผมเอ่อ พันลักโอ้ย พันอันนั้นตัวพันอ่างเพิ่นสนับสนุนมาพี่น้อง สิบสามหลัง ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดหลังมันหายไปใส่ผู้หาเนี่ยนะ เออ หายไปใส่ผู้หกหลังพุ่นอ่ะ โอ้ย นะครับบ่ผู้ใดยืมไปใส่บุยืมแต่ว่าบ่บอกผม นะครับแม่นยืมหรือแม่นจังใดบุนะครับเดี๋ยวรอติดตามว่าผมจะตามอีจูขึ้นได้น้ำบ่นะครับตอนนี้มันอยู่เหลืออยู่เจ็ดหลังพี่น้อง สูตรคล้ายๆกันกับขวหนูเลยพี่น้อง สูตรหมู่ผมคล้ายๆกันหมด หัวให้มันแห้งๆจักหน่อยจึงใส่น้ำ อะไรก็ได้น้ำมันจะแดงจึงครึ่ง ใส่น้ำบาดเนี่ย มักต้มให้ใส่หลายเออมักไอ้สดให้ใส่หลายคล้ายๆต้ม มักจำให้ใส่น้อย เพื่อนผมนี่มักจำพี่น้องว่ามักสด ตัวใหญ่เปื่อยง่ายบ่ตัวใหญ่นี่ เริ่มเปื่อยแล้วล่ะพี่น้อง อู้ยมื้อนี้บ่สมบูรณ์แบบบ่ค่อยสมบูรณ์แบบปานใดดอกผักหญ้าคาคนก็บ่มี
กลับไปแล้วบ่ เรื่องกลับไปแล้วบ่ กลับไปแล้วบ่ แบกกระสอบเขาไว้หน้าบ้านนี่
พอดีได้ไปดูไทยมาถึงงั้น พานใหญ่พี่น้องพานเถา สองสามยอดนี่ละ พอได้หอมจักหน่อย เดี๋ยวนะซิมเบิ่งกัน บ่ได้กินแต่โดนหรอคั่วปลาไหลน่ะ โอ้มันคักตลอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บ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  เทื่อเดียวเลยบ่ต้องซ้ำพี่น้อง ปรุงเทื่อเดียว บ่เค็มบ่จาง ออกไปทางแปะสิไปทางดองๆทางเค็มๆจังหน่อยน่ะพอดีเรากินแซ่บพี่น้อง แต่บ่แม่นเค็มดิ เรากินแซ่บมันแปะเค็มเพิ่นว่า อื้อปลาไหลนะบ่ต้องคนหลายแม่น้องมันสิมุน มันมีตัวใหญ่ตัวน้อยบ่เสมอกัน แต่บางใหญ่ๆนี่ย่านมันบ่เปื่อย กันนะซิมอีกเทื่อมันกันนะ บ้า ใส่ผักแล้วแห้งหอมแห้งแซ่บบัดนะ เอาปิดฝาไว้ ขาจะเข้าบัดนะพี่น้อง จะประมาณ สองถึงสามนาที พอผักเปื่อยนี่ได้เลยยกลงเลยพี่น้อง โอ้บ่มีลูกโดดใส่ไว้ มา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 พี่น้องที่เด็ดที่เด็ดครับพี่น้อง มากินเขาน้ำกันแซ่บๆครับคั่วปลาไหล เออปลาไหลไง